UgPhone บริการ car phone ราคาถูกเพียงวันละ แปด บาทเท่านั้น สามารถใช้งานได้ทั้ง iOS และ Android หรือจะเข้าใช้งานผ่านเว็บไซต์ ugphone ดอท คอม ได้เช่นกันนะครับผม โหลดผ่านลิงก์ด้านล่างคลิป รับส่วนลดฟรีไปเลยครับผม สามสิบห้า บาท บอทเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องที่ UgPhone
ดัน ซี พี นั่นแหละนะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับผมท่านไหนดูแล้วก็ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ลองดูคลิปนี้เป็น guideline ได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการดันคะแนนอีกหนึ่งวิธีนะครับ ซึ่งวิธีการดันคะแนนเนี่ยมันไม่ได้มีแค่วิธีนี้วิธีเดียวนะครับ มันมีหลายวิธีนะครับ แต่ที่ผมจะยกตัวอย่างมาวันนี้นะครับ บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจวิธีการใส่แผนลบตรงนี้นะครับ ก็คือวันนี้ที่ผมจะนำเสนอก็คือเรื่องการทำแผนลบนะครับสำหรับแผนลบเนี่ยนะครับ มันจะเปิดให้เราทำการใส่ได้เมื่อประมาณเลเวล ยี่สิบเจ็ด นะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ ยี่สิบเจ็ด นะ ประมาณวันที่สองนะครับ วันที่สอง login วันที่สองก็น่าจะถึงแล้วนะ เลเวล ยี่สิบเจ็ด นะครับ วันแรกน่าจะอยู่ที่ประมาณเลเวล ยี่สิบสอง ถึงเลเวล ยี่สิบสี่ นะครับผม ทั้งสายเติมแล้วก็สายฟรีนะครับ น่าจะอยู่ประมาณวันที่สองนะครับ เลเวล ยี่สิบเจ็ด เนี่ยนะครับ ถ้าเราลงดันนี้นะครับ เราต้องลงแบบแบบส่วนตัวก่อนนะครับ แบบคนเดียวก่อนนะครับ ถ้าลงแบบคนเดียวผ่านแล้วเราก็จะต้องมาลงแบบเป็นทีมนะครับ มันก็จะได้รับของตรงนี้นะครับผม อ่าสำหรับการใส่เนี่ยนะครับ มันมีเทคนิคอยู่ก็คือ การที่เราจะใส่แผนลบเนี่ยนะครับผม มันจะมีตั้งแต่สีเขียวนะครับ มันจะมีไล่ตั้งแต่สีเขียวไปเลยนะครับผม แล้วก็สีฟ้านะครับ แล้วก็สีม่วงนะครับ ตอนนี้สูงสุดสูงกว่านี้น่าจะเป็นสีทองหรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อาจจะมีมากกว่าตอนนี้ แต่ตอนนี้ผมมีแค่นี้นะครับ ก็สำหรับวิธีที่จะแนะนำวันนี้นะครับ เทคนิคก็คือสีเขียวเนี่ยเราใส่แล้วมันจะไม่ค่อยมี status combo เท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่สำหรับสีฟ้าเนี่ยนะครับขึ้นไปนะครับ ถ้าเราใส่สองชิ้นเนี่ยนะครับ พลังโจมตีจะเพิ่ม หนึ่งพัน พลังป้องกันเพิ่ม หนึ่งพัน นะครับ ถ้าเกิดเราใส่สี่ชิ้นนะครับ ที่มันเป็นสมมตินกฮูกก็ใส่นกฮูกสี่ชิ้นอย่างเงี้ยนะครับ เราจะได้หากโจมตีเป้าหมายเดิมต่อเนื่อง หนึ่ง วินาทีความเร็วโจมตีของตนเองจะเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ ทับซ้อน ยี่สิบ ชั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเราใส่ตั้งแต่สีฟ้าขึ้นไปชนิดเดียวกันนะครับ นกฮูกสี่ชิ้นอย่างเงี้ยนะครับ สองชิ้นขึ้นไปเราก็ได้ status ตรงนี้ใช่ไหมถ้าเราใส่สี่ชิ้นเราก็ได้อ่าเอฟเฟกต์ข้างล่างใช่ไหมครับผมทีเนี้ยวิธีการใส่เนี่ยนะครับ ถ้าเราใส่ตั้งแต่สีฟ้าขึ้นไปยกตัวอย่างตรงนี้นะครับ เตียวเลี้ยวนะครับ ผมใส่สีฟ้านะครับ แล้วก็สีม่วงหนึ่งชิ้นนะครับ ตอนแรกผมก็สงสัยว่าถ้าใส่สีเดียวกันมันจำเป็นต้องใส่สีเดียวกันไหมถึงจะได้เอฟเฟกต์ข้างล่างแต่คือเราใส่คนละสีก็ได้ ตั้งแต่สีฟ้าขึ้นไปนะครับ สีเขียวจะไม่ได้รับนะครับ อย่างเช่นตัวละครนี้นะครับ ก็ใส่เป็นสีฟ้านะครับ เป็นมัจฉาสีฟ้านะครับ แล้วก็เป็นมัจฉาม่วงนะครับ ก็จะได้รับเอฟเฟกต์ตัวนี้เหมือนกันนะครับผมสำหรับเรื่องการตีบวกเนี่ยนะครับ ก็แนะนำให้ตีทีละชิ้นนะครับ ขึ้นไปแค่ ห้า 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 ก่อนนะครับ ให้ทุกชิ้นมันขึ้น ห้า หมดนะครับ เอ่อเหมือนกันกับพวกตีบวกอุปกรณ์ก็เหมือนกัน มันจะตีเป็นลำดับนะครับ อ่า วิธีการพัฒนาเห็นไหม ผมจะตีทีละสิบนะครับ สิบ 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 ยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบ เห็นไหม มันจะได้รับโบนัสเพิ่มนะครับ มันจะได้รับโบนัสเพิ่ม แต่สำหรับ แผนรบเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราตีถึงเลเวลห้าเนี่ยนะครับมันจะได้รับสุ่ม status เพิ่มอีกหนึ่ง status นะครับเนี่ยถ้าเกิดยังไม่ได้ตีบวกนะครับมันจะได้รับ status ได้แค่ orb เดียวนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสีฟ้าที่ตีบวกแล้วระดับห้าเนี่ยนะครับถ้าเป็นสีม่วงเนี่ยเห็นไหมจะได้รับสาม orb เลยนะครับถ้าเป็นสีม่วงจะได้รับสาม orb นะครับ อ่าถ้าเป็นสีม่วงจะได้รับสาม orb ถ้าเป็นสีฟ้าจะไปจะมีสอง orb นะครับมันจะสุ่ม status มาให้เราสอง orb นะครับประมาณนี้นะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีสำหรับการ ทำแผนรบแล้วก็วิธีการเพิ่มพลังนะครับให้กับตัวละครหรือขุนพลของเราให้มันเก่งขึ้นนะครับสำหรับการใส่เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่าง ถ้าเราใส่แบบชิ้นเดียวกันเนี่ยเดี๋ยวไปดูพอผมถอดออกปุ๊บเห็นไหม ซี พี หายเพิ่มมาเท่าไหร่ แปดพัน นะครับถ้าเราใส่ชิ้นเดียวกันสี่ชิ้นได้เนี่ยที่มันเป็นชนิดเดียวกันสี่ชิ้นได้มันก็จะเพิ่มพลังให้เราเยอะมากๆนะครับถ้าเราแบบว่ามั่วๆหน่อยนะครับ <laughs> อันนี้ใส่เข้าไปเห็นไหมมันก็เพิ่มให้เราน้อยนะครับถอดเข้าถอดออกเพิ่มแค่ ห้าพัน แต่ถ้ามันเป็นชิ้นเดียวกันมันก็จะเพิ่มเยอะหน่อยนะครับมันจะได้รับโบนัสด้วยนะครับผมสำหรับนี้นะครับจะเป็นแผนรบทั้งแปดประเภทนะครับก็จะมีงูสิงหมีชุ่มกระทิงมัจฉานกฮูกกวางแล้วก็เต่าจิตนะครับผมแปดประเภทนะครับความสามารถก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับเพื่อนๆก็ลองไปนะครับจัดสรรกันดูนะครับว่าขุนพลแต่ละตัวเนี่ยนะครับเหมาะกับเจ้าแผนรบแบบไหนนะครับก็ลองไปเลือกใส่กันดูนะครับให้มันเหมาะสมกับอาชีพของขุนพลตัวนั้นๆนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดมานะครับก็ลองดาวน์โหลดที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมมันจะมีลิงก์อยู่ดาวน์โหลดเกมอยู่นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับดาวน์โหลดมาเล่นกันเยอะๆนะครับโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะครับเล่นเป็นเพื่อนกันสำหรับผมนะครับเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์เตียวเซียนเก้านะครับผมหรือเซิร์ฟสิบเก้านะครับก็โหลดมาเล่นด้วยกันแล้วก็มาอยู่กิลด์ด้วยกันก็ได้นะครับผม สายฟรีอยู่ได้นะครับเล่นสนุกด้วยเพลินดีนะครับผมได้ใช้ สมองในการคิดวิเคราะห์วางแผนนะครับการจัดทีมนะครับมันเป็นเกมแนว tactic เนาะมันไม่ได้เกมแบบ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่จะต้องไปนั่งปล่อย bot ฟาร์มนะครับไม่ต้องเสียเวลาเล่นด้วยนะครับมันไม่ต้องกินเวลาชีวิตเราด้วยเราเล่นก็รู้สึกว่าผมจะเล่นแค่วันละชั่วโมงสองชั่วโมงก็เอาจริงๆนะถ้าเกิดผมไม่ได้ stream ผมเล่นแค่วันละชั่วโมงสองชั่วโมงก็จบแล้วนะเคลียร์ภารกิจเสร็จแล้ววันหนึ่งนะครับผมประมาณนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับจะมีอะไรดีๆมาฝากเดี๋ยวผมจะอัพคลิปลงให้เรื่อยๆนะกันนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยแล้วกันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเช้า